psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ 2 ทุ่มตรงและช่วงเวลา 8 โมงเช้านะคะ เรากลับมาพบกันตลอดเลยนะคะ ทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเราอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบค่ะ รวมถึงแง่มุมดีๆนะคะ และพิเศษสำหรับวันนี้ค่ะ ที่เรามีมุมมองต่อเนื่องเลยจากเทปที่แล้วนะคะ กับการสร้างมูลค่าเพิ่มในตัวเราเองเป็น 7 นิสัยง่าย ๆ ค่ะ ที่เชื่อว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะมีอยู่แล้วทำอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ขอให้ทำอย่างต่อเนื่องและก็สม่ำเสมอค่ะ กับหัวข้อแรกที่เราพูดไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเขียน เขียนมากเขียนน้อยแล้วแต่เราเพราะทักษะการเขียนการบันทึกเนี่ยก็จะเป็นอีกทักษะหนึ่งที่เป็นเหมือนกันที่เราได้ทบทวน
ทำให้สมองได้จะมีการจดจำ
นะคะ นะคะ แล้วก็ส่วนข้อที่ 2 จะเป็นเรื่องของการเผชิญกับสิ่งที่มันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายสำหรับเราให้เรายอมรับมันซะนะคะ
หรือว่าสิ่งลบๆ
แล้วก็มองเข้าไปว่ามันอาจจะมีแง่มุมดีๆนะคะ ให้เราจดจำได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ข้อ 3 จะเป็นเรื่องของการเอาใจใส่ทีมงานของตัวเองแล้วแหละนะคะทีมงานในที่นี้อาจจะไม่ใช่แค่ที่ทำงาน
อืม
แต่อาจหมายรวมถึงที่บ้านเราด้วยนะคะ
อืม
พี่น้องเราพ่อแม่เราเป็นยังไงนะคะ มีความรู้สึกมีความคิดยังไงบ้าง รวมถึงข้อที่ 4 นะคะโซเชียลมีเดียตอนนี้ก็คือมีอยู่เยอะมาก มีหลายแอปพลิเคชันนะคะ
อืม
ก็เข้าถึงข้อมูลได้ง่าย แต่เราจะเลือกสรรเลือกรับเลือกส่งข้อมูลแบบไหนที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ให้เรามีความสุข อันนี้ต้องพิจารณา
กรอง ต้องกรองสักนิดนึง
ค่ะ ส่วนข้อต่อไปกับเรื่องที่บอกว่าทำเรื่องเล็กๆแล้วมันจะส่งผลที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวเรา อันนี้ต้องขยายความค่ะ
อ่า เขาบอกว่าคือคุณต้องให้คุณค่ากับสิ่งเล็กๆ เพราะว่าอะไร ในที่สุดแล้วสิ่งเล็กๆเนี่ยเมื่อมันสะสมมามันจะกลายเป็นสิ่งที่มันสร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงให้กับชีวิตคุณได้
ค่ะ
ยกตัวอย่างเขาบอกว่าคือก็มหาสมุทรเนี่ยมันเริ่มจากหยดน้ำหนึ่งหยดไม่ใช่เหรอ
อืม
มันคือถ้าเกิดมันมีหลายๆหยดมันก็กลายเป็นมหาสมุทรอันยิ่งใหญ่
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนอ่ะคือเงิน1 บาทถ้าเกิดคุณสะสมสักไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะเป็นล้านก็ได้
ค่ะ
หรือความพยายามในการทำงานแต่ละวันถ้าเกิดคุณสะสมไปสักพักเนี่ยมันนั่นไม่ใช่เหรือที่ทำให้คุณเนี่ยคืออาจจะได้เป็นหัวหน้างานหรือว่ามีความคิดหรือว่ามีอะไรมากขึ้น
ค่ะ
ประสบการณ์ในการทำงานความพยายามแต่ละอย่างเนี่ยมันเกิดมาปุ๊บเนี่ยมันบอกมันมีการสะสมสะสมอาจารย์เรียกว่าสะสมทุน
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วคือมันก็อย่างที่บอกมันมีทุนทางปัญญาทุนทางสังคมทุนทางวัตถุ
ค่ะ
หรือแม้แต่เขาเรียกว่าทุนทางสติปัญญา ก็อย่างที่บอกไงพอถ้าเกิดเราคิดเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าอ้อ แสดงว่าอะไรแสดงว่าคือถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราทำดีแล้ววันนี้ แล้วพรุ่งนี้เราบอกว่าเนี่ยพรุ่งนี้คือเป็นวันหยุดไม่ต้องทำก็ได้
ค่ะ <laughs> พักบ้างอะไรบ้าง
วัน คือเหนื่อยทำดีมันยาก
<laughs> ค่ะ
ยังไม่พอ นั่นคือไอ้พวกนี้มันคล้ายๆเหมือนกับเราเคยเล่นเกมไหมเกมเนี่ยมันแบบว่าพอเรากดทีทีทีมันจะขึ้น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 แต่พอเราเลิกกดปุ๊บมันก็จะ
อืม
ใครเล่นไลน์ป๊อป มันก็จะมาคูณ2คูณ2อะไรของมันเนี่ยนะพอเรา
หนูยังไม่รู้จักเลยค่ะพี่
ไลน์ป๊อปไม่รู้จักได้ไงไอ้ที่ว่ามันมีตัวหัวหมูหัวหมี
<laughs>
หัวอะไรน่ะ คุณกดไปเนี่ยมันจะยิ่งก็เรียกว่ายิ่งคูณ
ค่ะ
แต่พอคุณเริ่มช้าเนี่ยมันจะเริ่มเลเวลมันจะตกแล้วคุณจะกลับมาที่เดิมไอ้เกม
ค่ะ
tap tap อะไรน่ะเห็นไหมพอต่อเนื่องคูณ18คูณคูณ4คูณ16คูณไปพอ
อืม
tap ผิดปุ๊บมันกลับ
ค่ะ
นี่แหละจริงๆแล้วคือคุณก็คิดว่ามันเป็นเกม ทำอะไรก็ตามทำให้มันต่อเนื่องทำต่อเนื่องปุ๊บเนี่ยตอนนี้แหมเราอยู่คูณ16ตลอดเวลาเนี่ยก็ให้มันรู้ไปที่ว่าถ้าเกิดไม่ชนะนี่ไม่รู้ว่าไงละ
อืม
เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นจริงๆถ้าเกิดว่าศัพท์ไทยเขาบอกว่าเนี่ยก็คือก็นี่ไงก็คือความพยายามก็อยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแต่ถ้าเกิดว่าในมุมฝรั่งเนี่ยมันเขามองยังไงเขามองว่าคือคนที่ทำอย่างนี้ได้เนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่คนทั่วไปไม่มีเลยคือเรียกว่า
ค่ะ
consistency
ค่ะ
ความคงเส้นคงวา
อืมสม่ำเสมอ
แล้วถามว่าต้องมีเยอะมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ไม่ใช่มันไม่ได้เป็นเรื่องของปริมาณมันเป็นเรื่องของอย่างที่บอกว่ามันต้องมีคงเส้นคงวา
อืม
จำได้ไหมเราเคยเล่าเรื่องของคุณตันชาเขียว
ค่ะ
ที่บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งขายประกันแกไม่เคยซื้อแต่เมื่อวันไหนที่ว่าคนนี้แวะมาชลบุรีเขาก็ต้องเอาของมาให้คุณตันสุดท้ายคือเขาก็ เข้าตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
วันที่เข้าก็อย่างที่บอกก็ซื้อประกันกับไอ้ผู้หญิงคนนี้คนเดียวเลย
อืม
อันนั้นก็รวยเละไปเลยเห็นไหมแต่ใช้เวลานานไหมนานนะเป็น10ปีพวกเราก็คงไม่ได้บอกว่าจะต้องทำแล้วก็ต้อง
ค่ะ นาน อืม
expect หรือว่าต้องคาดหวังให้ได้อย่างนั้นแต่ถามว่าวันนี้พวกเราอ่ะคือเคยคิดไหมว่าเนี่ยให้เราทำดีแล้วเนี่ยแล้วเราก็คือรู้สึกว่า
ค่ะ
ทำดีแล้วก็ ก็ได้แค่นี้ หรือมีความคิดว่าพอทำดีปุ๊บมันอิ่มใจอ่ะอยากจะทำต่ออยากจะทำต่ออยากจะหาทำต่อมันมีไหม
อืม
ถ้าคุณยังไม่มีโมเมนต์นั้นเนี่ยคือคุณลองเอาข้อนี้ไปคิด
อืม
มหาสมุทรอันยิ่งใหญ่ก็เริ่มมาจากน้ำหนึ่งหยด
ค่ะ
แม่น้ำที่ยิ่งใหญ่ก็มาจากตาน้ำเล็กๆถ้าให้ยกตัวอย่างแบบง่ายที่สุดนะ
ค่ะ
คุณเคยไหมคือคุณอาจจะเคยขอบคุณคนหลายคน
อือฮึ
แต่คุณเคยไหมแบบว่าบางทีเขาทำอะไรให้คุณหลายๆอย่างเนี่ย
อือฮึ
การขอบคุณเล็กๆเนี่ย แต่ทำทุกวัน
ค่ะ
ทำสม่ำเสมอเนี่ย
อืม
มันอาจจะสร้าง Impact อย่างยิ่งใหญ่นะ Impact ที่ว่าไม่ใช่เมืองทองธานีนะคือ
อือฮึ
ผลกระทบอันยิ่งใหญ่
ค่ะ
บางทีนะบางวันที่คุณอาจจะต้องการความช่วยเหลือบางอย่างโดยที่ไม่คาดคิดอ่ะ
ค่ะ
เขาอาจจะยื่นมือมาช่วยเหลือคุณตอนนั้นเลยก็ได้
สิ่งที่พี่ชัยยกตัวอย่างมาก็เป็นสิ่งที่โดยเฉพาะพวกเขียนหนังสือของฝรั่งเนาะเขาชอบแบบว่าเน้นเรื่องของการขอบคุณการคิดบวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีคนไทยมาพูดต่อเหมือนกันการขอบคุณเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่เราเข้าใจง่ายมากขึ้นบอกว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะขอบคุณกับสิ่งเล็กๆน้อยๆแม้ว่าเราแบบว่าอาจจะประสบความสำเร็จในบางเรื่องหรือว่าเป็นเรื่องที่เราสุขใจและเราขอบคุณเนี่ยความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันจะทวีคูณมหาศาล
อืม ถูกต้อง
นะคะแล้วก็ส่งต่อให้กับคนอื่นๆได้ด้วยนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวเองรู้สึกอิ่มเอมใจ
เป็นการสร้างความสุขให้ตัวเองและพอตัวเองมีความสุขเสร็จปุ๊บอย่างที่บอกก็คือเมื่อมันล้นมาความหอมนั้นก็เข้าไปสู่ผู้อื่นโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
อ่า
และอีกข้อหนึ่งค่ะของการสร้างมูลค่าเพิ่มก็คือการเป็นอาสาสมัครคือความยินดีที่จะช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่ต้องรอให้คนอื่นบอกให้ช่วย
อ่า ตรงเนี้ยจริงๆแล้วคือในสังคมเมืองเนี่ยเริ่มทำยาก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดในสังคมต่างจังหวัดไม่น่าจะยาก
ก็ยังมีอยู่ค่ะ
เออคราวนี้ถ้าเกิดเรา มามองมุมนี้คืออะไรภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า pay it forward
ค่ะ
ก็คือทำไปก่อนคุณต้องถามบอกว่าทำแล้ว in return ได้อะไรบางคนเนี่ยคนบางคนไม่พัฒนานะถามว่าทำไมไม่พัฒนาขึ้น เพราะว่าคุณชอบถามว่าทำแล้วได้อะไรไง
ค่ะ
เพราะว่าบอกว่าทำไม่ได้อะไรปุ๊บเนี่ยแสดงว่าคือคุณคิดอยู่แค่2เรื่อง เขาบอกว่ามันจะมี dark night กับ white night
ค่ะ
white night คือทำแล้วต้องมีผลตอบแทน
อือฮึ
ทางวัตถุ
ค่ะ
ที่จับต้องได้ white night ทำแล้วต้องมีผลตอบแทนคือทำให้ฉันรู้สึกดีทำให้ฉันรู้สึกมีความสุข
อืมอืม
คือคุณไม่ต้องคิดเรื่องพวกนี้ก่อนได้ไหมหรือว่าเขาบอกว่า
ค่ะ
ทำไปก่อนทำแล้ว เขาจะได้ติดหนี้บุญคุณฉัน
ค่ะ
นี่ไหมพอคุณมีอย่างนี้ปั๊บนี่นะมันจะเกิดเงื่อนไขตรงที่ว่าเวลาคุณเป็นอาสาสมัครคุณเป็นอาสาสมัครที่ไม่ใช่ pay it forward
อือฮึ
คุณกำลัง pay it backward ไป
ค่ะ
ทำให้ร่างกายหรือว่าจิตใจคุณเนี่ยยิ่งเครียดเพราะว่ายิ่งทำแล้วมันไม่ใช่ไง
เพราะว่าเราคาดหวังไว้ตั้งแต่แรก
เหมือนกับว่าเอาง่ายๆเนี่ยเราบอกว่าเราไปอะไรเราไปทำบุญ100 บาท
ค่ะ
แล้วเราก็โหขอซะเยอะแยะมากมายเนี่ยนะแล้วคือคาดหวังว่าเนี่ยวันนี้คือนี่ผมตั้งใจมาวันนี้เพราะว่าอะไรวันนี้วันที่ 16เนี่ยเดี๋ยวบ่ายเนี่ย
ค่ะ หวยจะออก
ผมมาบ่าย 2เลยนะเนี่ยผมกะว่าออกไปปุ๊บเนี่ยผมจะรีบโทรไปทันทีว่าเนี่ยผมจะได้เบอร์ไปสักเบอร์หนึ่ง
ค่ะ
ต้องคืออย่างเงี้ยคือแย่แล้ว
อืม
Pay it forward จริงๆก็คือ ฝรั่งเขามองว่าถ้าเกิดคุณ pay it forward ไปได้3 มันจะยกกำลัง3 มันจะไป3ไป9
ค่ะ อืม
9ไป9 9 8 1 8 1ไปเท่าไหร่ก็นับไม่ถูกเลยนะก็คือไปเรื่อยๆแต่ว่าเมื่อมันไปได้เนี่ยสักพักเนี่ยมันแปลกมาก
อืม อืม ค่ะ
กฎ exponential หรือว่าการทวีคูณเนี่ยสุดท้ายมันจะวกมาหาคุณเองโดยที่คุณไม่รู้ตัวเดี๋ยวนี้โอ้โหนิกรู้ไหมพี่เป็นคนธรรมะธรรมโมมากเพราะว่ามีแต่คนส่งซองผ้าป่ามาให้เพียบ ไอเรา
<laughs> เป็นคนใจบุญ
ก็โอ้โหคือพูดตรงนะคือ ไม่เคยทำบุญแนวนี้
ค่ะ
แล้วโอ้โหทุกวันนี้นะมีส่งมาทางจดหมายทำสร้างนู่นสร้างนี่บางทีเราก็คิดไงสร้างจริงหรือเปล่า
<chuckles>
ใช่หรือเปล่าเนี่ยองค์กร
นี่คุณคิดลบนะคะเนี่ย
ก็นั่นเนี่ยก็อย่างที่บอกคือเราก็คิดไงอันนี้เรามานั่งคิด
เออ
เรามีตังค์พอมีเงินไหม
เออ
เขาบอกว่านี่เอา ชุดละ99 บาท
ค่ะ
อ่ะเราก็โอเค
ได้ขึ้นสวรรค์
ก็หนึ่งไม่ก็เอาไปหนึ่งชุดละกัน
<chuckles> ค่ะ
แล้วบอกน้องที่ตรงบัญชีบอกว่านี่เอาเดี๋ยวพี่ทำบุญหนึ่งชุด
ค่ะ
99 บาทแล้วไม่ต้องทอนนะนี่
อืม <chuckles>
เป็นไงอ่ะให้100เลยอ่ะก็นี่คืออย่างที่บอกพอทำไปสักพักอย่างที่บอกอ่ะมันก็
ค่ะอืม
คือทำไปเราก็คิดว่าได้ไม่ได้เนี่ยเคยคุยกับ หลวงพ่อที่นับถือกัน
ค่ะ
ก็บอกว่าคือมันอยู่ที่ใจมากกว่า
อืม
ใจเราคิดว่ามันไม่ใช่อ่ะคุณไปทำของจริงอ่ะคุณก็ไม่ได้
อืม
เพราะว่าอะไรก็ใจคุณมันขัดแย้งตลอดเวลานี่แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ามันใช่นะไอคนที่รับไปนั่นนะกรรมมันบุญเรา
ค่ะ อืม
แต่ประเด็นคืออะไรประเด็นคือว่างานพวกนี้ มันไม่ใช่แค่บริจาค
ค่ะ
คุณง่ายๆเพื่อนเรามีเรานั่งกันเป็นทีมอยู่แล้วสุดท้ายเนี่ยมีปัญหาว่าคนนี้คือต้องไปทำงานนี้ซึ่งงานนี้เขาไม่แน่ใจว่าเขาทำได้หรือเปล่าแต่เราเข้าใจงานนี้ค่อนข้างดี
ค่ะ
เฮ้ยตรงเนี้ยช่วยไหม
อืม
หรืออยู่ในบ้านมีอาสาทำไอ้นี้ไหม
ค่ะ
เพราะว่าอะไรชอบทำไอ้นี้อยู่แล้วแล้วก็ทำแล้วถนัด
อืม
พออาสาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วค่อยไป นอกบ้านนอกออฟฟิศทำอย่างอื่นซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ adapt ให้กลายเป็นเรื่องช่างให้ได้ด้วยนะและเป็นรูปธรรมด้วยแต่เดี๋ยวพี่จะพูดถัดไปแล้วกันว่าคืออะไร
ค่ะ อืมอืมการเป็นอาสาสมัครเราต้องพิจารณาที่ใจเราก่อนเนาะว่าเราพร้อมที่จะช่วยเหลือเขามากน้อยแค่ไหนจริงๆถ้าคนที่มีใจอาสาสมัครอยู่แล้วไม่ต้องรอให้พูดอะค่ะ
ใช่ ใช่
เออนะก็
แต่คราวนี้คือคนไม่มีไง
<chuckles>
บางคนไม่มีจริงๆนะ
เหรอคะ
เออจริงๆบางคนคือมองเฉยๆแล้วก็บอกว่านี่อ้าวก็มันไม่ขอร้องนั่นเลย
หรือว่าเขาไม่รู้นี่ว่าเขาไม่รู้มากกว่า
ไม่ใช่เขาพูดเลยเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมไปทำเดี๋ยวก็หาว่าผม สอเสือใส่เกือก
จริงๆคำถามที่พี่แชร์พูดมาทำแล้วได้อะไรมันเป็นคำถามที่ดีนะแต่มันจะต้องดีสำหรับบางเรื่องนะคะสำหรับการที่เราจะช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยคำถามนี้ใช้ไม่ได้เลย
อืม ใช่ ใช่
เพราะว่าจะเป็นการคาดหวังและทำให้เราเครียดนะแต่พอสุดท้ายสำหรับข้อนี้ค่ะ get moving
อ่า ทุกข้อที่พูดไปหมดเนี่ยถ้าทำแล้วก็ต้องทำเลย
ค่ะลงมือทำ
ลงมือทำแล้วก็ต้องทำไม่ใช่ว่าพี่เมื่อกี้มีอยู่6ข้อผมว่าผมน่าจะได้สัก3ข้อทำก่อนได้ไหมไม่ได้ถ้าอยากจะทำ6ข้อเลยครับ
ค่ะ อ่า
เพราะว่าข้อที่7คือว่าให้ทำทุกข้อ
อืมฮึ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำทุกข้อนะเดี๋ยวก็ติดนั่นติดนี่โน่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บแล้วก็
อืม ข้ออ้าง
ไม่เห็นมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตรงไหนเลย
ค่ะ <laughs>
แล้วคราวนี้คือข้อที่7เนี่ยมันจะบอกว่าให้ทำทุกข้อเพราะว่าเมื่อคุณทำไปบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรก็เกิดเป็นนิสัยเป็นกิจวัตร
ค่ะ
และมันจะเป็นการสร้างวินัยโดยที่คุณไม่รู้ตัว
7 ข้อค่ะสำหรับนิสัยที่เราสามารถสร้างเองได้นะคะนิกเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้แน่นอนค่ะกับเบรกหน้าเราจะมาพูดคุยกันในมุมของเพื่อนช่างบ้างดีกว่าว่า 7 ข้อนี้เราจะเอามาปรับใช้อย่างไรบ้างพักสักครู่เดียวค่ะ